ฮะด้านบนอย่างแน่นเลยแล้วธนพัฒน์ตัดน็อกตีนอนพีทีได้เอไมเจได้มาแล้วทั้งหมด
แชทที่บอกว่า PL ไม่ได้ไม่ดีแล้วพี่คิดยังไงเหรอครับสวยพี่กิน
3-4 คิวด้วยกันแล้วมีโดนเก็บเกมโดยสปาร์เกอร์ครับ
สวยครับ
ใช่ครับ
เข้าไม่ได้ก็หาแต้ม
ไม่ง่ายครับตรงนี้
หาแต้มไปก่อนเรามีไก่
ขอบเพ
เข้าสู่เกมมันครับ
คือพี่ คือจันเฟรมนี่ของจริงนะกูบอกก่อน
เอาครับผมก็ดูแลด้วยนะผมบอกเลย
ไอ้เหี้ยแบบของจริงเกินอ่ะ
ครับ
รอบนี้หนักหนาเหลือเกินนะครับผม
ใช่ฮะ สำหรับถ้าใครที่เข้ามารับชมใหม่และยังไม่ได้กดติดตามไว้ยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วย
ของจริงเกินตรงที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
จะได้ไม่พลาดถ่ายทอดสดในอนาคตครับซึ่งต่อจาก PTS เนี่ยก็จะเป็น
ไอ้เหี้ย ก็คือพูดทีมไหนอ่ะ
PPC ปิดท้ายนะครับผมหา
พูดชื่อทีมไหนพูดแบบว่าอารมณ์ประมาณว่า
5 ทีมโลก PDO เสร็จ PCS PCS เสร็จเอ้ย PCS เสร็จพักไม่กี่เดือนครับผมไปที่ AGC หรือว่า
อารมณ์ประมาณว่า ทีมนี้แชมป์
โลกนั่นเองท่านผู้ชม
ครับผม
100% พอพูดคำว่า 100% ขึ้นมาปุ๊บเท่านั้นแหละ
ดูเกมที่3 47 เกมมิ่งไทยบูเซนถ้าทีมใดทีมหนึ่งได้ไก่ไปหนึ่งตัวเนี่ยผมบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็น
ก็คือ เรียบร้อยเลย
MIC หรือว่าลำพูนครับ
ครับ
แต่ยึดเปิดมาเกมแรก
ก็คือถ้าทีมนั้น 100% เมื่อไหร่อ่ะก็คือเรียบร้อย
เดี๋ยวรอดูนะครับผมว่าวง play zone แรกจะมาตรงไหนแต่ว่า ranking ตรงนี้ส่วนใหญ่วงโหดร้ายมากนะ
เรียบร้อยนี่หมายถึงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แตกอ่ะ
ใช่เนี่ย มีปัญหาแน่นอนนะชาร์เปอร์
บันเทิง ผมบอกเลยชาร์เปอร์ไม่ได้เล่นเตรียมตัวไม่ได้เล่นฮะ
คือตอนนี้แม่งเดือดทั้งโซน นั่นน่ะ ทั้งโซนลุ้นตั๋วแล้วก็โซนตกชั้นน่ะเพราะว่าลำพูนก็ได้ไก่เหมือนกัน
คูเนี่ยเกมที่3ไม่ดีนะ 4เกมที่ผ่านมา0 ไก่1 คิว 1,728 ดาว และยังไม่มีเงินรางวัลสะสม2สัปดาห์แรกครับ
ครับผมแต่วันนี้โค้ชของชาร์เปอร์ลั่นแล้วนะ
ลำพูนก็ได้ไก่ และคือถ้าเพอร์เพมูดได้ไก่
แน่หนึ่งไก่อยู่ที่ว่าจะเป็นเกมไหน
EA ได้ไก่
เงา
ลั่นมาแล้วใช่ไหม
ลั่นมาแล้วเขาบอกว่าวันนี้
47 หรือกาเบตอะไรเงี้ยได้ไก่อ่ะโหบอกเลยว่ามัน
แต่จริงทรงเมื่อวานดีมาก
บันเทิง
เกมสุดท้าย
เหมือนกันนะ เออ
ที่2
แล้วก็วงเนี้ยมิดจริงๆแล้วมิดมี
5 หมดเลย
คือถ้าเป็น
ปัญหาครับเห็นบ้านที่มิดยึดไหมมิดบ้านนั้นน่ะจริงๆอ่ะชาร์เปอร์จะได้แล้วมิดจะไม่ได้
นับ ranking แบบเก่าก็คือน่าจะ
เมื่อวาน
แต่ถ้ามิดได้บ้านนี้อ่ะผมว่ามิดเล่นได้ละสบายละ
ไม่2ก็1เลยจริงๆนะครับผม
สบายตรงที่ว่ามันสามารถไปได้ทุกทางแล้วปกติบ้านนั้นมิดจะไม่ได้ครับเวลาตอนที่ผมอยู่ตอนที่เล่นน่ะจะตีชาร์เปอร์ตลอดชาร์เปอร์ก็จะไม่ยอมปล่อย
ในตอนนี้ ทีมแต่ละวอล เขาเป็น ที่มีเฉลี่ยเวลา
แต่อันนี้คือถ้าชาร์เปอร์ปล่อยอ่ะก็เล่นได้ครับ
ถือว่าน้อยที่สุดในเกมจะผ่านมา4เกม
แล้วถ้าชาร์เปอร์ไม่ปล่อยอ่ะคือเล่นยากมาก
ครับผม คิวเนี่ยเป็นของเมจิกส่วน
วงจะไปข้างล่างไปซ้ายไปขวามันจะยากหมด
damage เป็นของแอสแท็บครับ
แต่ว่าถ้าชาร์เปอร์ปล่อยแบบเนี้ยผมว่าเล่นได้แล้ว
บ้า
ทีมที่
มิดอ่ะ
aggressive มากๆเลยนะ
สบายอยู่ โอเคอยู่
4เกม 4,000 damage เกมละพัน
พี่ว่าท้ายเกมเขาจะลงตัดกันไหมลงครับยังไงก็ลง
บ้าคลั่งอยู่นะครับผมตรงนี้แต่ก็ต้อง
มันมีผลน่ะยังไงก็ลง
บอกเลยว่า อันนี้ผมบอกไว้แหละเป็นครับผม
เขารับตกชั้นยังไงครับทำไมถึงเกี่ยวกับเงินรางวัลด้วยอ๋อ
ครับผมกับทีแทนลีกนะไปกดติดตามกันด้วยนะครับ
เกี่ยวอย่างนี้ครับ
ตีน้อย PPT ครับผมเกมที่เล่นได้โดดเด่นที่สุดของชาร์เปอร์ในสัปดาห์ที่2 ที่ผ่านมาครับ
คื อนับที่เงินรางวัลว่าใครได้เงินรางวัลเท่าไหร่บ้างและใครได้เงินรางวัลน้อยสุด 5อันดับอ่ะจะตก
เดี๋ยวมาเป็นเบอร์ริวกับ SLR ครับผม option balance กันหมดเลยโดนสเปรย์มาจากข้างบนครับผมสำหรับ SP Ben โอ้ยอารีนาครับผมขออยู่เลยอาริมิเต็ดจากไวเปอร์ดูมันจะพลิกล็อกระยะนี้ยังไงคูณ 4 มีดีคอใส่จีโกโยมีเนินหลบอยู่17
แล้วก็เงินรางวัลเนี่ยมันจะรีทุกอาทิตย์ แข่งอาทิตย์หนึ่งก็จะจัดอันดับทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ได้เงินรางวัลน้อยที่สุดก็คือเล่นแย่ที่สุดใน 3อาทิตย์ 4 อาทิตย์ที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
damage เข้าสู่จ็อบแจ๊บเลยครับ โอ้โห
อ้าวแล้วเหมือนจะ ต่อยติดลมครับตรงนี้รถ
จะ reset ตลอด คือมันมีหลายทีมที่แบบส่วนใหญ่ทีมที่มีเงินรางวัลอ่ะแทบจะการันตีไม่ตกชั้นแล้วครับ
ลอส
มีไฟใหญ่ๆนะครับผมก็อย่างช็อตเมื่อกี้ในเอรีนาก็เป็นถือว่าเป็นการยิงฟรีแล้วไปอุ้ย
ยกเว้ นพวกทีมแบบ
โอ้ย
เข้าหัวอีกแล้ว
ทีมท้ายตารางอ่ะ
โอ้โห
จะระเบิดพลัง
ไปซุนเล่นในเฟสที่หนึ่งคือห้องน้ำสังกะสีตรงกลางทะเลทรายแล้ววงตีลงล่างเดเพจ
ระเบิดพลังคือแม่งได้1 2 3 4สัก 5-6 คน5-6 ทีม
ฟูเซนสวยมากๆฮะแล้วด้านบนอย่างแน่นเลยแล้วธนวัฒน์ตัดน็อกตีนอนพีพีทีได้ก่อนครับ
แชร์ที่บอกว่า PL ไม่ได้ไม่ดีแล้วพี่คิดยังไงเหรอครับ
MITS เปิด1น็อกครับแล้วเหมือนจะชาร์จเลย
IGL ไม่ดีแล้วคิดยังไง
ชาร์จเลยหรือเปล่าครับผม เป็นไปได้นะ
มันก็พูดยากครับ
ไปแล้วครับผม
เช็คจุดเองเข้าแล้วเข้าแล้วครับ
น่าจะอยู่คนเดียวครับแบบนี้
ครับ
ตีน้อยพีพีที คนเดียวแน่นอนครับแบบนี้เรียบร้อยครับ คิวแรกของเกมนี้มาจากธนวัฒน์ TS นั่นเอง
คือมันจะพูดยังไงอ่ะมัน
ใช่ครับผมส่วนเบลมอส
เมื่อวานเกมแรกก็คิวแรกนะ MITH
เป็นเจคอบ
ถามว่ามันเป็น IGL ยังดีอยู่ไหมผมว่ามันก็ยังเป็นดีอยู่แค่
ครับผมเมื่อวานเนี่ยธนวัฒน์กับ DUCKMAN เนี่ยไม่ค่อยได้ยิงเลยนะสำหรับทีม
สไตล์การเล่นหรือสไตล์การสั่งแผนของมัน
MITS ครับผมเป็นเจคอบกับเอเดเซนะแต่ตำแหน่ง attacker ทั้งสองคนครับ
อาจจะไม่ค่อยเหมาะ กับกฎนี้
ยิงยับยับเลย
เพราะว่าที่ผ่านมามันเล่นกฎซูเปอร์มาตลอดมันก็
ดีเจเกมมิ่งครับผมเริ่มลุ้นอีกครั้งหนึ่งฮะหลังจากวงอัปเดตครับ4 คนครบแล้วดูครับยอนคิวโดนตัดยางไป
ทำมาได้ดีนะกฎซูเปอร์อ่ะไม่ได้แย่
damage ใส่เข้ามากำลังจะน็อกดาวน์กระสุนหมดก่อนนะโคเนซี่
แก๊กแก๊กพอดีครับผมเป้าอยู่บนตัวแล้วนะเมื่อกี้
เกมแรกใช่ครับผม
แมววันนี้
แต่เรื่องปืนเคาะเนี่ย
มาอีกหนึ่งฮะ โอ้โห
ผมว่าไอเจกับไอเจมเนี่ยโหด
ขอสามกลับแล้วไปอีกหนึ่งหัว โอ้โหสามหัวไปแล้วว่าตอนนี้
โหดที่หมายถึงแบบ ยิงแม่นอะพอๆกับไอเป็ดเลยอะในความคิดผมอะ
เอ็ดดี้บอก ไม่ไหวว่าเพื่อนต้องทิ้งฮะ
ชุบไม่ได้ครับไม่งั้นเสีย 2แน่นอนครับบุรีรัมย์
สองคนอะไอเจเจมอะสองคนอะ
นี่คือชัดเจนครับผมว่าเจ้าเราเนี่ยผ่านมา3สัปดาห์ยังเล่น
ยิงโหดพอๆกับไอเป็ดเลยสำหรับความคิดผมอะ
pattern เดิมอยู่คือปิดขอบวงและกระจายโซนกันเล่นได้อย่างดีครับ
อันนี้คือจริงๆไม่ได้อวยเลยสำหรับผมอะผมว่ามันยิงปืนเคาะโหดมากไอสองคนเนี่ย รอดปะเนี่ย
ชุบได้นะ แต่ดอกนี้
รอดอยู่ โอ้เรียบร้อย
ยอนลง ถึง2 แล้ว
โอ้ลงตีน
โอ้นี่มาแถมนะผู้ชมครับ
โอ้
คือก๊อตแมวอุตส่าห์คานมาเพื่อหามุมแล้วนะ
อะไรอะไรก็แย่ไปหมด
และกำลังจะได้
3 เลย
3 เลยครับ
โอ
Attack All Around
้
โอ
เนี่ยแบ้บที่ผมบอกอะความชัวร์ของ Attack All Around ตอนนี้คือสูงมากฮะไม่ว่าจะเป็นการปิดน็อกปิด
มันแย่ตรงที่แบบ
kill นะครับผม
ไอ้เหี้ยมันยิงตกรถอะ
แต่ความชัวร์ของแถวเราสูงจริงแต่ว่าความซวยของบุรีรัมย์มาก็สูงเหมือนกันครับผมในเกมนี้
จะมาช่วยก็ไม่ได้อ่ะมันโดนยิงตกรถอ่ะเออมันโดนยิงตกรถอ่ะมันทำไงไม่ได้อ่ะเดี๋ยวแม่งเซ็ง
จังหวะขับรถมาแล้วไปเข้าหัว 2 นัดแรกครับกอนแมวและเอ็ดดี้ มาโดนแถมจากแกรเนตอีกครั้งหนึ่ง
เปิดมาเพียง 14 นาทีนะครับผมทีมที่ลำบากที่สุดกลับกลายเป็นไม่ใช่นะของ
ยังไม่ได้ตั๋วพี่หรือได้ของไฟที่แล้ว คือตั๋วเอแปกอะยังไม่ได้แต่ว่าตั๋วไปชิงแชมป์โลกอะได้แล้ว
Secret หรือว่าฟูลเซนที่โดนยิงรับยับยับนะ กลายเป็นว่าบุรีรัมย์ครับผมมีทีมรับทีมเดียวนั่นคือ Attack All Around แล้วก็เกี่ยวไปได้ทั้งหมดถึง3 kill ด้วยกันครับ
ใช่ครับผมโซนขอบวงของแถวเรายังแข็งอยู่เหมือนเดิมนะครับ
เซ็งแทนเออมันทำอะไรไม่ได้ว่ะถ้ามัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการคอสซ้ายขวาหน้าหลังดีจริงๆครับ
โดนยิงตกรถแบบเนี้ย คือมันจะไปชม มันจะไปด่าไอ้แมวว่าไอ้แมวมึงขับรถอะไรวะโดนยิง2 เม็ดตกรถก็ไม่ได้อะต้องบอกว่า
3 คนนะมูฟแล้วฮะขยับไม่เยอะ โซนเรียบร้อยครับ
ไอ้เฮียมันแม่น
มาที่ชัยวัฒน์ครับผมมีทางกาเบตฮะ
มันให้มา 2 เม็ด ล่วงรถเลย
รอรับอยู่ขอบวงเหมือนกันครับ
ไอ้เวนเปรตเอ้ย
ครับ
แต่ว่ายัง
ก็มีครับ เมกันลอสเห็นแล้วครับตำแหน่งศัตรูด้านบนเป็น MITS ไกลๆกลางวงจัดๆเนี่ยไม่มีใครไปเล่นนะครับเนื่องจากมันเป็นพื้นที่เปิดครับ
เฮ้ยแสดงว่ามิกอยู่ขอบวงแบบสวยๆแล้วดิฝั่งนู้นน่ะ
เจคซิงตัดจูริโอได้โอ้โหน่าจะยิงจากข้างบนลงในบ้านนะครับ
เอ้า โอ้จูริโอ
แต่มันจะอยู่ในตัวบ้านครับตัวนี้สำหรับจูริโอ
เล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไรครับเนี่ยจูริโอ
โอ้โหออกมาเล่น
โอ้
โอ้โอ้โอ้
ครับ
อุ้ยแล้วแผนที่ไม่ค่อยดีด้วยนะใช่ครับผัมทั้งคู่เลยครับ
อะไรครับเนี่ยเจริโอคร บ หัวดูกระสุนนะเปล่า
เมจิกแล้วก็ทางด้านของเอเมชลบุรีครับ
พยายามจะสแปมเอาอีกหนึ่งน็อกหรือเปล่าเช็คซิ่ง
โอ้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 
ต้องขึ้นรถแล้วครับผมเพอร์มูดมูฟเข้าวงเป็นที่เรียบร้อยด้านหน้าเป็นทางด้านของการโอ้โหมีกล่องปิดหลังไว้ครับปูชิว
เปหนึ่งคนที่ หาคิวได้ค่อนข้างจะดีสำหรับชิกซิ่ง
มุมสวยมากระเบิ้ดเช็คหน่อย
โอ ยระเบิด แบบนี้แปลว่ารู้ครับ รู้แน่นอนนะรับสองทางครับ
เห็นแน่ๆว่าพี่ปู่อยู่ อาจจะคิดว่าพี่ปู่ยังไม่ข้ามกลับไป
แต่เมจิกต้องตีนะครับบังคับตีอย่างเดียวครับ
ใช่ครับ
แบ่งรับแบ่งสู้เลยครับแบบนี้
กลายเป็นว่าอยู่ดีวนไปชนในไมเทสนี่เดทเทสยิ้มหวานเลยนะครับ
ใช่ครับผม เลือกยังไงดีเมจิกครับ เสียไปหนึ่งน็อกแต่ว่ากลับขึ้นมาได้นะครับสำหรับเต้น้อย
คือยังไงเมจิกก็ต้องตีข้างหน้าแล้ว
ครับผม
เฮ้ยอย่างนี้
เหลือเดทเทสครับ
ก็จะเป็น timing ที่ดีครับ
เหลือตาไว้กับเดเททำให้เอ็มไอเทสอาจจะใช้ timing move ขึ้นมาได้แล้ว
ถ้าเดเท โดนตีสองทางพร้อมกันน่ะ
ไฟดักไว้
ก็อาจจะเคลียร์พี่ปู่ได้โดยไม่เสียคนแล้วเดี๋ยวรอตีเมจิอีกทีนึง
ยังไม่เริ่มบีแล้วเลียนคิวโดนกดมาเจ็บหนักครับ
ครับผมเมจิกก็ดึงทางด้านของเต้น้อยขึ้นมาเหมือนกันนะครับแล้วดูเวโนดิก้าลูกซองแฝดลูกซองแฝดดักบันได
เรียบร้อยไอคิว พี่คิวซองแฝด ว่าไง
ค่อนข้างมั่นใจใน first shot นะอุ
โอ้้ยเฮียหมดหลอด
ยแต่ว่าหนักเหลือเกินนะตรงนี้ ปลดสโมกไปก่อนครับ โอ้โห
ไม่ทันนะ
โอ้โหโดนยัด
ไม่สนเลย
เต้น้อยของจริงว่ะ
เลย
ยัดสุดแล้วเจคอบไปได้เช็คซิ่งครับเสียไปหนึ่งเหมือนกันครับกลายเป็นว่าเอไมเดสเลือก
ไม่มีคนเบรก เจขับได้ชิกซิ่ง
timing ได้ดีครับ
โอ้ขอข้ามบ้านมาเลยนะข้ามถนนมาเลยไฟอื่นไม่มี
ใช่ครับ
เสียดายคิวอ่ะไอ้เหี้ยยิงสองนัดแล้วมันไม่ล่วงอ่ะ
อะไรน่าสนใจเท่ากับตรงนี้แน่นอนผมแต่ต้องดูว่าปู่ชิวจะเล่นยังไงก่อนครับ
ถ้าไม่ใช่ลูกซองยิงอ่ะแล้วเปลี่ยนไปนั่นแทนอ่ะ
โอ้แล้วถ้าออกขวาไปเนี่ยเจอทั้งเพอร์มูลแล้วก็อินฟินิตี้เลยครับไอ้ไม้เทแล้วสเปนของปู่ชิวเก็บธนวัฒน์ล่าออกจากเกม
เปลี่ยนไปปืนกลยิงช็อตเมื่อกี้อ่ะผมว่าน่าจะล่วงเลย โอ้เรียบร้อยไอ้เฮียบีไปอีกแล
เก็บคิวมาเทขึ้นมาเป็นคิว้เสียแต่ว่าเต้น้อยจะใส่เอเก็บเหมือนกันบุรีรัมย์จบอันดับที่7 ไปแล้วครับโคเรซี่กาวิตี้ดาเมจครับ
ว ไอบีไปอีกแล้ว
ใช่ครับ
โอ
โอ้โหแล้วดูฮะ
้ Ezqelusia
เสียหายทั้งคู่ครับต้องบอกว่าเสียหายทั้ง3ทีมเลยครับตรงนี้
น็อกด้วย น็อกสองปะเนี่ย น่าจะชุบได้พี่คีนอ่ะน่าไม่เป็นไร
MITS เดเทแล้วก็เมจิกิสปอร์ตครับ
ใช่ครับผม
แต่ว่าต้องข้ามไปตีฝั่งนู้นอีกเสียไอบีไปแล้ว
โอ้แต่ว่า จุดที่เขาเลือกเล่นเป็นพื้นที่นอก play zone นะครับ
โอ้ยบีอีกแล้ว
โอ้แล้วดูเหมือนว่าเอ็กซ์เซียชุบขึ้นมาได้จาก duckman นะครับผม
ครับผม ตัดสินใจดึงได้เร็วครับ
ขวาล่าง แล้ว
โอ้แล้วจูริโอมาแจมอีกหนึ่งด้วย
ไปตี MSC มันตียากครับเพราะว่ามันต้องหม่งเข้าไปเลยอ่ะมันไปเซตตียากเนี่ยดูดิ
เฉียบเฉียบเลยหรือเปล่าฮะตรงนี้ดักแมนได้ปูชิวไปครับ
ดูจากพื้นที่อ่ะเห็นปะมันไปเซตตียากมากอ่ะเขาก็เลยมาตีบ้านกัน
ไปไม่ได้เลยครับในบ้านครับเมจิกโดนน้องอีกหนึ่งเช็คซิ่งกับทันครับผมเอชนไปเอเมซี่ยิงฟรีและเจขอบก็ฟรีเหมือนกันระเบิดลูกนี้น่าจะล้านคิวมาสักหนึ่งหรือเปล่าครับผม damage ที่ขึ้นมา
แล้วเราออกจากบ้านมันตีสุดท้าย วงน่าจะจบริมถนนน่ะ ถ้าใครได้เห็นคือชาร์เปอร์วงเคยจบตอนที่ชาร์เปอร์ได้แชมป์อ่ะน่าจะคิดกันแบบนั้นก็เลยแบบว่าไม่ได้ข้ามไปตี MSC คิดว่านะ
ไปได้ไปเป็น 6 เท่านั้นครับผมและดูลิสไปอ้าว
Wake up.
timing ไม่ดีเท่าไหร่ครับผมหลบทันตองเค
ใครโปกอะไร
แล้วจะโผล่มาอีกหนึ่งไหม อีกหนึ่งหรือเปล่า
ปั๊มเลือดนะครับ ทำให้ปั๊มเลือดนี่หายหมดเลยอ้าวแล้วคานมา
อ้าวหายหนึ่งแล้ว โอ้เลือกใช้เช็คซิ่งวิ่งหาเป้าก็เหมือนแล้วตองเขไปโดนแฟดอีกหนึ่งเหมือนกันเต้น้อยได้เลียนคิว
ใครโปกอะไรวะ
เอ้า
พวกกันแล้วหมดเลยฮะตรงนี้
โอ้โหเหลือเชื่อครับผมช็อตนี้เมจิกจบอันดับที่10ไปเจขอไปตัด UNQ ได้และโดนเคาะมาตรงนี้
โอ้เขาตีเลยของ สังเวยจ่าเพื่อไก่นี้
duckman สวนจากปีเตอร์แมนครับผมเหลือเจขอบกับเอ็กซ์เซียเอ็กซ์เรเทโอปอนมาเอ็กซ์เซียเก็บโอปอนในเกมไปเอ็มไอเทได้มาแล้วทั้งหมด
ให้มันได้จริงๆขึ้นมาก่อน สวยพี่กิน
3-4 คิวด้วยกันแล้วปูชิวโดนเก็บเกมโดยสปาร์เกอร์ครับ
สวยครับ
ใช่ครับ
เข้าไม่ได้ก็หาแต้ม
ไม่ง่ายครับตรงนี้
หาแต้มไปก่อนเรามีไก่
ขอบเพโซนนี่ซัดกันหนักหน่วงฮะ
หาแต้มไปก่อน อย่าขึ้นที่ 3 ขอที่3คิวพอ
เอกรูเซีย
เอาไอเป็ดน็อกชุบที ชุบทีมีใบ
เป็นยากมากครับผมทั้ง
เนี่ยวงจบถนน
3 ทีมเลยโลบูนะอินฟิ
ใช่ครับ
เห็นปะ
นแล้วก็ MITS ครับ
ไปตี MSC อ่ะกลายเป็นเหนื่อยเลยถ้าไปตีตั้งแต่วงเมื่อกี้แต่ตีบ้านออกมาเล่นได้เห็นปะจริงๆแล้วอ่ะดูดิ
ฟูเซน 4 คน7 คิวไปแล้วครับวงบีบลงมาข้างล่างตรงกลางเท่านั้นไม่มีใครครับ
คือแล้วจุดที่เขาเล่นสามารถไหลไปทางซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับ
เล่นได้นะเว้ยเล่นจากบ้านอ่ะ
ครับ
สวยๆเลย
เคาะ
โอ้ไฟในเมืองด้านขวาครับผมขอบวงเฟสที่ 6 ครับ
ครับ
และปีเตอร์แมนเอาเจคอบลงไปนอนแล้วออกจากเกมไปเลยไฟมามุมนี้โดนชิดมาจากฟิสเฟโต
โอ้ เจคอบแตก เอาคิวเพิ่มหน่อยเอาคิวเพิ่มหน่อยแชมป์ไม่ได้ก็เอาคิวเพิ่มหน่อยครับ
น่าจะต้องบังคับไปแล้วปีเตอร์แมนแถมไอ้คูเสีย duckman สวนไม้ตีน็อกดาวน์ไปโอเลปาโดนหนักมากโดนไฟด้วยแล้วสุดท้าย
มีไก่อยู่ สวยเป็ด
รอดครับผม ชัยวัฒน์โดนไฟตัวเองจบอันดับที่ 9 ไป
double knock ก็มาดิ
มันติดเหล็กพอดีฮะ
ปืนเคาะ
ปีเตอร์แมสผู้เล่นคนสุดท้ายของอินฟินยังไงจะลากเอ็มเอสไปด้วยหรือเปล่า
เฮ้ยเฮียเป็ดยิงข้างบนน็อกสอง ถามจริงๆเหอะ วัยรุ่น
โอ้ duckman ยังหาไม่เจอครับ
แม่งคอน็อกสอง
ปีเตอร์แมสแต่แบงค์ขึ้นไปก่อนครับ
คอข้างบนนะ
โอ้โหแล้วแจ้งกูล็อกไปได้ลกนันครับเรียบร้อยให้กูเซียโดนเก็บไปโดยปีเตอร์แมสครับ
ครับโอ้เรามาแจมอีกหนึ่งทีมครับเลเจนยังมีนูรินมาแล้ว duckman เปิดสไตล์จีสไตล์จีโดนซ้ำโดยนูรินล้านคิวมาแล้วฟอ้ลโล่ต่อไม่ได้ครับโอ้สามทีมครับผมใครที่จะเป็นหนึ่งในสามที่จะรอดไปปีเตอร์แมนโดนเคาะมาจากข้างบนกำลังจะน็อกดาวน์เรียบร้อยเป็นล็อกซิกปิดอินฟินจบอันดับที่8ครับ
ปืนเคาะยังไว้ใจได้ครับตัวนี้ เอ้าโดนลัดโอ สองคิวเองเพื่อนสองคิวเองเพื่อน
ใช่ครับผม
ฟูเซนจะแชมป์เหรอฟ
นี่เก็บไปอีกหนึ่งแล้วเรียบร้อยครับผมเป็นดักแมนนะ
ูเซนแชมป์นี่เหนื่อยนะ สวยเป็ด
ได้จัดโมเมนต์ไปแต่ว่าตัวเองหนักแล้ว
ไม่ไหว
อ๋
ครับผมไม่
แล้ว
อสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วอย่างน้อยก็ได้คิวเพิ่มวะ
ไหวจากทางด้านบนครับผมเป็นล็อกซีครับจบอันดับที่ 6 ไปครับ MIDH เป็นอีกหนึ่งเกมที่เข้า
ใช่ครับ
เฮ้ย
มาใน
ฟูเซนมา
โอ้โหแล้วดูครับไมตีไปได้หนึ่งครับได้คนเดียวฮะ
ฟูเซนกับ AA คือแชมป์นี้สำคัญสำหรับฟูเซนแล้วก็สำคัญสำหรับ AA
ถ้าฟูเซนได้ไก่เกมนี้ผมบอกเลยพี่บอมเอ้ยโซน
สำคัญตรงที่ AA
ตกชั้น
บันเทิง
ก็เพื่อที่ลุ้นตั๋ว
เดือดจัดครับผม
ฟูเซนก็เพื่อที่จะหนีตกชั้น
ใช่ครับ
ขึ้นมาแล้วแต่ไฟใหญ่ครับทีมสีฟ้าทั้งคู่เลยครับปลดสโมกก่อนมันขึ้นไม่ได้
คือสำคัญทั้งคู่แต่ผมบอกตรงๆเลยว่าภาษี AA มันกินอะ
ไฮกาวเจมนี่ได้เปรียบจัดๆเลยท่านผู้ชมครับโอ้โห
ทั้งเรื่อ ง team fight แล้วก็เรื่องความมั่นใจอะตอนนี้
การยืนของไอ้ทางเรานี่คือเฉียบมากนะ
AA มีเยอะกว่า
ครับ
AA มีเยอะกว่าครับตอนนี้
ไปทุกมุมจริงๆครับ
เท่ากับว่าเล่นมาทั้งหมด
โห
41 เกม
ได้ 4-4แน่นอนอะ
ไอ้ 44 เกมนะ
Attack All Round 100%
เกมที่ 45 ฟูลเซนจะเป็นเกมแรกครับผมอีกแล้วเหรอ
Attack All Around 100%
ผมอุตส่าห์ไม่ส่งให้คุณก็แหลมมาอีกแล้ว
ต้องมาของมันต้องมี
โอเค
นะครับผม
แต่คือถ้าเราวงประกบแล้วให้ฟูเซนเดินขวาเดินวนขวาไปอ่ะน่าจะสวยกว่า
เดี๋ยว รู้ครับผมไม่ได้ของเรา 100%หรือเปล่า
ครับ
แต่ถ้าวนซ้ายอ่ะโดนดีแน่ยังไงก็ต้องวนขวาไปตี
ดูกันฮะ
ครับผม
AA แบบว่าสู้กันอ่ะฝั่งขวาอย่างเดียวอ่ะ
แต่คุณไม่ได้เจอมาใช่ไหม
เจอไหมไปสี่
แล้วสู้4-4เอาวัด skill เอาแต่ผมพูดตรงๆว่า
15ไม่สวยเท่าไหร่ แต่ยังดีกว่า16
คือ AA ภาษีดีกว่าเรื่อง
รู้สึกเหมือนจะมีคนเจอปะ
fight เรื่องการยิงอ่ะตอนเนี้ย
ไม่ได้ของเรา
AA แบบมั่นใจกว่า
เกมเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดไม่มีเหรอ
ชัวร์กว่าแต่ฟูเซนมันก็ยิงมาเยอะแล้วเหมือนกัน
เอาเลยครับ กดดันแน่นอนครับผมทีมที่ต้องการคว้า 2ไก่เพื่อตั๋วพิเศษ5กับทีมที่ต้องการ1ไก่แลกมาหนีจากโซนตกชั้นครับ
ฟูเซนมันยิงมาเยอะ มันก็เอาอาจจะเอาก็ได้ตอนนี้
ใช่ครับอูสีหน้าดูเคร่งเครียดมากนะครับสำหรับทีมฟูเซนฮะ
กดดันแน่นอน
ทุกคนเลยครับ
ครับ
โอกาสนี้สำคัญครับ น็อกแรกสำคัญมากฮะ
ใช่ครับผม
เปิดได้แล้วต้องไม่ผีผามครับต้องเล่นให้ละเอียดที่สุดตรงนี้
เนี่ยฟูเซนมันต้องวนไปฝั่งขวาถ้าเขารู้ว่ามีเดย์อยู่แต่เขาน่าจะรู้อยู่แล้ว
ดีเหลือเชื่อฮะ โดนแซวนะ
มุมของเจมไง
เพราะ มีคนยิงอยู่นี่ตอนแรก
ใช่ครับผม ไม่ฟูเซน มุมของเจมคือตัดภาพมาพอดี
วนไปขวาเป็นเนินต่ำนะตรงต้นไม้นั่นแหละ ที่ใครเล็งวะที่เจมเล็งอ่ะ
ภาพรถไป
เอาฮะท่านผู้ชมให้อีก 37 วินาทีครับผม
แล้วก็ระเบิดถมสู้เอา
ครับ
วงที่ 9 ครับก็จะอยู่นี่เลยครับแต่กลางวงที่ดีที่สุดน่าจะเป็นแต่เราสเปรย์ก่อน
ถ้าเดินซ้ายผมว่ามีโอกาสโดนฉก 100% เลย แล้วซ้าย AA ก็เดินไม่ได้ด้วยเพราะติดเดทเนี่ยติดแฟด
แจงกูรอฟยังตัดแฟดเอาแล้วฮะแฟดไม่น่ารอดนะครับ
AA ติดแฟด
ครับผม ยากครับสำหรับแฟ
มีแฟดค้ำซ้ายให้เดินขวาน่าจะสวยสุด
แต่ต้องชมจริงๆนะการเลือก position ของฟูลเซนเนี่ยถึงแม้จะยอดเยี่ยมแค่ไหนแต่เขาไม่ได้แบบมันนอนติดนะ
มันช่างอึดอัดใจจริง
แจมยับยับยิงยับยับนะครับผม
ใช่12 คิวไปแล้วครับแล้วแฟดขึ้นทางแอตแทกออราแบบนี้
อึดอัดวะ แม่งกดดันเหมือนกดดันแทนนักแข่งอะ
มีโอกาสที่จะส่งผลให้ฟูเซนเล่นง่ายกว่านะครับ แต่ดูเหมือนว่าแจงรอฟไม่ได้ปล่อยเลยครับผมยังโฟกัสอยู่เสมอครับ
ใช่ครับ
และเห็นหัวริมๆนะ เห็นแล้วครับแจงรอฟ แฟดต้องเดินแล้วครับบูโซนกำลังติดก้น
ต้องเดินขึ้นมาฮะแล้ว
แล้วยิงฟรี ไม่ได้ขึ้นไปสุดครับแจงรอฟ
ใช่ครับ วงบีบเรื่อยๆครับบังคับแฟดขึ้นเรื่อยๆครับตรงนี้
ใช่แล้วกลายว่าแฟดจะไหลขวาไปหาฟูเซนนะครับ
ใช่ครับ
โอ้ตึงจัดๆฮะเกมแรก
ใช่ครับฟูเซนก็ไม่ผีผามครับเลือกจุดที่สูงที่สุดเล่นก่อนฮะ
เอาดิเอาด
สโมกมาไม่ต่ำกว่า7ลูกเลยครับณเวลานี้ไฟดักไว้ให้เดินไม่ได้ครับล็อกซิก
ิ
ครับ
คือตัวอย่างแฟดทำให้เสีย option ไปถึง 3ลูกเลยนะสำหรับ
คือมุม AA มันดูได้เปรียบยังไงไม่รู้ว่ะ
smoke แล้วก็ไฟอีกหนึ่งครับ
ครับผม
นั่นคือ AA มีคนมีอาร์คด้วยใครถืออาร์ควะไอ้กูมปะ
แล้วกลายเป็นว่าสโมกลูกนี้จะไปปิด vision ไม่สามารถยิงแฟดได้ฮะ
ใช่กูมปะ แต่ไม่ว่าจะใครถือก็น่ากลัวงั้นนะทีมนี้บอกให้ถืออาร์คสักคนหนึ่งอะ
แล้วแฟดเดินเข้ามาไม่น่ารอดหรือเปล่าฮะ
ไม่รอดแล้วแล้วดู
แฟดเลือดดำ
มาอีกหนึ่งเห็นขาเรียบร้อย
สปาร์เกอร์หาเรียบ
เรียบร้อย 4-4
ครับ
เอาละครับผม
เว้ย
เดเทครับจบ3ใบครับ
4-4
เอาดิ
ผมเท่ากับว่าแท็กออราว 4 คนกับฟูเซน4คนครับ
วิเจมโดนไฟ
ครับ
โดนไฟมาตรงนี้ค่อยๆปล่อย option ครับ
วิวิวิเจอศึกนักเวท
โอ้แล้วไฟ
ทางอุ้ยไฟสวยด้วยฮะตรงนี้ปิดทางด้านขวาเรียบร้อยครับ
เนี่ยต้องไปถึงขวาก่อนโอ้กอซ่ากูมโอ้โหกูบอก
กอซ่าโอ้
ขึ้นมา
เลยพัง
ผมบอกเลยกอซ่าได้เปรียบกว่าเยอะ
ได้ไปแล้วหนึ่ง
เรียบร้อยพัง
ได้ไปแล้ว2ไหมไปเจกุลบอลบอสเทมาไปเจกุลสเปนไปดอก
พัง เฮ้ย
บอลสุดยอดและเจมยังไงไปดีไปได้เจมเหมือนกัน
ไม่ตี
1-1เหรอ
1-1แล้วไง
โอ
โอ้
แท็กออ
้
โ
เรา
เห็นป่ะ
ล 2ไก่ใน5เกมครับผมเอาแล้วฮะโอ้เจ็บใจจริงๆครับผมฟูเซนช็อตนี้
ไอ้เหี้ยผมบอกแล้ว คือถ้ามันไม่ทำอ่ะผมว่าแบบเดินเอมันได้เปรียบอ่ะ
โอ้
และได้เปรียบไม่เท่าไหร่
อูบอบอสมาดีแล้วนะ
ไอ้กูมถือกอซ่า
เล่นดีมากครับฟูเซนต้องชื่นชมในเกมนี้ครับผมแต่แท็กเราในวงสุดท้ายเฉียบกว่าจังหวะขึ้นของกูมนะ
โอ้ โซนลุ้นตั๋วกูบอกกันเลยเดือด
อูม
มีลงตัดแน่นอน
ได้1 น็อกแล้วจ่าย damage ไปอีก 1ตัว
มีลงตัดแน่นอน
โอ้โหสุดยอดนะตรงนี้แต่ว่าต้องชมบอโบสเหมือนกัน